เดี๋ยวเรามาลองใส่ของที่ผมใช้จริงๆในชีวิตประจำวันของผมนะครับ เริ่มจากกุญแจบ้านนะครับ ผมขอใส่ไปในช่องแรกนะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ค่อนข้างพอดีนะครับ ปกติผมจะพกลิปมันขอใส่ไว้ด้านบนนะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ แล้วก็ใส่ลูกอมไว้ด้านบนด้วยนะครับ ถ้าลูกอมเดี๋ยวลองเอาไปใส่ไว้ด้านในอาจจะดีกว่า ส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับ เอามาใส่บัตรแรกเข้าไปนะครับ ใส่บัตรที่2เข้าไปนะครับ ธนบัตรแบงค์ไทยนะครับ ใส่เงินเข้าไปนะครับ ก็จะปิดได้พอดีนะครับ อย่าลืมพาสปอร์ตเวลาไปเที่ยวนะครับ พอดีนะครับ ผมขอใส่ quick stand ไปด้วยเผื่อต้องการขาตั้งมือถือระหว่างทริปนะครับ ตัวลูกอมผมก็ใส่ไว้ตรงนี้ด้วยละกันนะครับ อย่าลืมหูฟังไว้ฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแอลกอฮอล์ฉีดมือนะครับ ว่าจะใส่ไปได้ไหม